พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่อันนี้เราก็จะมาพูดตามแนวแนะแนว ญาติโยมว่าจริยธรรมกับโรงเรียนมัธยม เริ่มต้นสวดมนต์ไหว้พระให้ได้ แล้วไหว้ให้มีระเบียบ ไหว้ยังไงไหว้ผู้ใหญ่ยังไง แล้วไปกราบพระกราบยังไงไหว้พ่อแม่กี่ครั้ง ถ้าจะเอาเหตุผลมาสู้กันไหว้พ่อแม่ต้อง3 ครั้งเพราะพ่อแม่เป็นพระ ครูเป็นพระทำได้ไหมได้ต้องไหว้3 ครั้ง บางทีครูบางโรงเรียนเนี่ยไปสอนอาตมาไปรับฟังเฮ้ยไหว้หนเดียวไหว้ครูหนเดียวไหว้พ่อแม่หนเดียวไหว้พระพุทธรูปไหว้3สอนผิด ไม่ถูกจุดครูก็เป็นพระเนี่ย ครูเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นรองจากพระสงฆ์ลงไปเนี่ย เห็นด้วยไหมใครเห็นด้วยไหมนี่อาตมาเป็นพระสงฆ์แปลว่าครู รองจากอาตมาก็คือโยมทั้งหมดนี้เป็นพระสงฆ์ เป็นครูของประชาชนกุลบุตรธิดาในพระพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นก็ตาม ถือว่าเป็นพระครู นี่ครูแต่รองจากอาตมาก็พวกท่านทั้งหลายนี่เองต้องกราบ3 หน
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง